ภาวะเป็นที่รักที่ยินดีเป็นหนามในอริยวินัย ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่ง จะพึงเข้าไปสู่ป่าที่มีหนามมาก คือหนามข้างหน้าของบุรุษนั้นก็มีอยู่ หนามข้างหลังก็มีอยู่ หนามข้างเหนือก็มีอยู่ หนามข้างใต้ก็มีอยู่ หนามข้างล่างก็มีอยู่ หนามข้างบนก็มีอยู่ บุรุษนั้นจะต้องมีสติ ค่อยๆก้าวไปข้างหน้า มีสติค่อยๆถอยกลับหลังด้วยคิดอยู่ว่า หนามอย่ายอกอย่าตำเราเลย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ภาวะเป็นที่รัก ภาวะเป็นที่ยินดีในโลกใดๆ ภิกษุทั้งหลาย ปิยรูป สาตรูปนี้เราเรียกว่า หนามในวินัยของพระอริยเจ้าดังนี้แล